ถ้าคุณดื่มน้ำสามชนิดนี้ทุกวันนะคะ ระวังเลยไตพังไม่รู้ตัวนะคะ ไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกายของเรานะคะ หน้าที่หลักๆของเขาก็คือกำจัดของเสียออกมาในรูปของปัสสาวะนะคะ ปรับสมดุลกรดด่างต่างๆ และสร้างฮอร์โมนนะคะ ที่สำคัญสำคัญก็คือฮอร์โมนที่ควบคุมในเรื่องของความดันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการผลิตเม็ดเลือดแดง ซึ่งเกี่ยวกับภาวะซีดของร่างกาย เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยดื่มน้ำไม่ระวังจะมีผลทำอันตรายกับไตโดยตรงทำให้เราเนี่ยไตวายไตพังไตเสื่อมและอาจจะต้องฟอกเลือดได้นะคะ ในวันนี้เนี่ยพี่กานต์มีน้ำสามชนิดนะ ถ้าหากว่าเรากินทุกวันกินบ่อยๆเนี่ยเสี่ยงมากๆเลยที่จะทำให้ไตวายไตเสื่อม และอาจจะทำให้เราเนี่ยต้องฟอกเลือดได้นะคะ ใครพร้อมแล้วตามพี่กานต์ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะกับน้ำชนิดที่หนึ่งนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยไตพังไม่รู้ตัวนะคะ ทุกคนก็คือน้ำหวานทุกชนิดนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำชงนะพวกชาเย็นชามะนาว ชาเขียว ชานมไข่มุกนะคะ หรือว่าในกลุ่มของน้ำผลไม้ต่างๆนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยมีน้ำตาลเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนถ้าหากว่าเราเนี่ยบริโภคน้ำตาลเข้าไปเยอะๆเนี่ยจะทำให้ร่างกายเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินนะคะ ตอนแรกๆอาจจะไม่ได้เป็นเบาหวาน แต่ถ้าดื้อต่ออินซูลินไปสักระยะหนึ่งเนี่ยหลังจากนั้นโรคเบาหวานก็จะถามหานะคะ เมื่อไหร่ที่มีปัญหาในเรื่องของเบาหวานนะคะ และเป็นติดต่อกันนานหลายๆปีนะคะ และที่อันตรายไปมากกว่านั้นคือบางคนไม่ได้เช็คระดับน้ำตาลในเลือดนะ อันนี้ยิ่งอันตรายมากๆเลย เพราะว่าเวลาที่ระดับน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ย เส้นเลือดของเรานะคะ จะเกิดการอุดตัน จะเกิดการอักเสบได้ง่ายๆ รวมไปถึงเส้นเลือดฝอยในไต แล้วก็เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไตด้วย ซึ่งอันนี้จะทำให้เราเนี่ยเกิดปัญหาไตวายไตเสื่อมจากเบาหวาน หรือว่าเรียกว่าเบาหวานลงไตนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือคนที่ชอบดื่มน้ำหวานๆเนี่ยให้ระวังเลยไตพังไม่รู้ตัวนะคะ ถ้าให้ดีที่สุดเลยก็คือดื่มน้ำเปล่าเป็นหลักนะคะ อาจจะเป็นน้ำแร่ก็ได้ น้ำเปล่าน้ำกรองน้ำสะอาดธรรมดาก็ได้ ดื่มให้เพียงพอวันละประมาณแปดแก้วนะคะ แค่นี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยลดความเสี่ยงของการเกิดไตวายไตเสื่อมได้แล้วค่ะและมาถึงน้ำอันตรายชนิดที่สองนะคะ ก็คือน้ำมะเฟืองนั่นเอง อันนี้เนี่ยอันตรายสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะไตวายเฉียบพลันนะคะ ในมะเฟืองเนี่ยเขาจะมีสารออกซาเลตนะคะ เวลาที่เราทานเข้าไปได้รับสารออกซาเลตเข้าไปเนี่ย แล้วสารออกซาเลตนี้จะไปจับกับแคลเซียมเกิดเป็นผลึกนิ่วขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นผลึกนิ่วที่อยู่ในเนื้อไต หรือว่าเกิดเป็นผลึกนิ่วไปขวางอยู่ท่อไต ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็จะทำอันตรายกับไตนะคะ ทำให้ไตเสียหน้าที่เกิดปัญหาในเรื่องของไตวายเฉียบพลันและอาจจะทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องฟอกเลือดได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่ชอบทานมะเฟืองจริงๆ แนะนำให้ทานมะเฟืองเป็นชิ้นๆนะคะ ห้ามเอามะเฟืองไปคั้นน้ำนะคะ เป็นน้ำมะเฟืองเด็ดขาด เสี่ยงมากๆเลยที่จะทำให้คุณเนี่ยไตพังไม่รู้ตัว และมาถึงน้ำชนิดที่สามนะคะ ก็คือน้ำสมุนไพรที่มีฤทธิ์ขับปัสสาวะนะคะ อย่างเช่น หญ้าหนวดแมวนะคะ หรือว่าหญ้าไผ่น้ำนะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะเห็นโฆษณาในอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ ในเรื่องของการลดบวมโดยการใช้หญ้าหนวดแมวหรือว่าหญ้าไผ่น้ำว่าเราเนี่ยใช้สมุนไพรเหล่านี้โดยขาดความระมัดระวังนะคะ มันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสูญเสียน้ำจนทำให้ไตขาดน้ำและอาจจะทำให้ไตวายหรือว่าไตพังได้แบบไม่รู้ตัวเลย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้สมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะเนี่ยต้องใช้ด้วยความระมัดระวังมากๆเลย ก็ครบไปแล้วนะคะกับสามน้ำ ถ้าหากว่าเราเนี่ยดื่มทุกวันดื่มบ่อยๆนะคะ เสี่ยงไตพังไม่รู้ตัวนะ เดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ามันมีน้ำอะไรบ้าง อันที่หนึ่งเลยก็คือน้ำหวานทุกชนิดนะคะ รวมไปถึงน้ำผลไม้ด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำผลไม้เนี่ยน้ำตาลเยอะมากๆเลย ถ้าอยากทานผลไม้ให้ทานผลไม้เป็นชิ้นๆ คุณจะได้น้ำตาลน้อยลง ได้กากใยมากยิ่งขึ้น ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ และน้ำชนิดที่สองนะคะ ก็คือน้ำมะเฟืองนั่นเอง อันนี้เนี่ยเสี่ยงมากๆเลยที่จะทำให้เราเกิดนิ่วในไตนะคะ แล้วก็เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้ และสุดท้ายน้ำที่สามก็คือน้ำสมุนไพรที่มีฤทธิ์ขับปัสสาวะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำสมุนไพรจากหญ้าหนวดแมว หรือว่าน้ำสมุนไพรจากหญ้าไผ่น้ำนะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะมีฤทธิ์ขับปัสสาวะนะ ถ้าสมมุติว่าร่างกายของเราเนี่ยสูญเสียน้ำเยอะๆ ปัสสาวะออกเยอะจนเกินไป อันนี้จะทำให้ไตขาดน้ำและไตพังไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นอย่าลืมบริโภคด้วยความระมัดระวังนะคะ เพื่อความปลอดภัยของไตของพวกเราทุกคนนะคะ ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ พี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้พวกเราสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะคะ ทั้งกายทั้งใจ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ